สวัสดีครับสายๆของวันที่ 7 เมษายน 2564 ครับ อันนี้ผมเอา สมเด็จเกศวัดไชโยเอามารีวิวให้เพื่อนๆดู ผมให้เพื่อนๆดูครับ เดี๋ยวผมจะพูดไปแล้วก็เงียบเงียบไปในบางครั้ง
ไปทะเลเลย อย่าเสียงดังว่า พี่เชคเขาไลฟ์อยู่เนี่ย
สิ่งที่เราต้องค้นหาในพระสมเด็จจะมีเนื้อพิมพ์ทรงถูกไหมครับ อันนี้ผมให้ดูเนื้อ
หัดมึงไม่ฟังมึงจะฟัง
นี่เป็นเนื้อมุกเลย เนื้อมุกถูกต้องครับพิมพ์ก็คือเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์นิยม ลักษณะของพิมพ์ก็จะมีเซน มีซุ้มที่เป็นกอไก่ ซุ้มนี้แล้วก็จะมีเส้นประคับพิมพ์นอก เห็นไหมครับ เส้นประคับพิมพ์ พิมพ์ก็คือมีฐานต้องมีเท่าไหร่ครับเพียฐานต้องมี7ฐานแขนทางด้านขวาองค์พระทางด้านซ้ายขององค์พระ จะต้องใหญ่กว่าทางด้าน
เข้าเกียร์ได้ดีชุดใหญ่เลยเว้ย
ขวาขององค์พระ ไหล่ข้างหนึ่งจะกระดกนิดนึงข้างหนึ่งจะสุดลง ผมว่าอย่ามองหาทุกอย่างในพระองค์เดียว เพราะว่าการมองหาทุกอย่างในพระองค์เดียว เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากและน้อยมาก เพราะฉะนั้นเหมือนเรามองหาสิ่งที่มีอยู่น้อย ซึ่งคำตอบคือก็ไม่มีนั่นแหละครับเพราะถ้าเรามองหาสิ่งที่มีอยู่น้อยเนี่ยมันคำตอบเท่ากับไม่มี ในขณะเดียวกันไม่ใช่ว่าพระผมมีทุกอย่างแล้วเซียนมันจะแห่ซื้อนะครับ เพื่อนๆเพื่อนคิดว่าคำพูดคำนี้ผมพูดถูกไหม
ที่ว่ามึง
พระผมมีทุกอย่างไม่ใช่ว่าเซียนแห่ซื้อนะครับ
ใส่ชุดแจ๊ด
เขาไม่ได้แห่ซื้อหรอกครับเพราะเขาเองก็อยากจะขาย เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอันใดที่เราจะต้องไป เห็นด้วยกับเซียนในทุกเรื่อง ไม่มีความจำเป็นอันใดที่เราจะต้องคอยตามในทุกเรื่อง ไม่มีความจำเป็นอันใดครับ ไม่มีความจำเป็นอันใด เพราะว่าสิ่งที่ผมไม่รู้ในวันนี้ผมจะรู้ได้ในวันพรุ่งนี้
ยืน105 บาทไหม
คือไม่มีความจำเป็นอันใดที่เราจะต้องใช้เทคนิคหรือใช้อะไรที่มันสูงสูงขนาดนั้น
จำมัน
ถึงขนาดว่าจะต้องได้รับการรองรับจาก
ข้าวไปได้แล้วเนี่ยนะ
ท่านนั้นท่านนี้เท่านั้น อันนี้มันดูเวอร์ไปครับ มันดูเวอร์ไป
ได้คืนนี้ก็ไม่ได้
มันดูเวอร์ไป
เฮ้ยเบาไล่พระอยู่
ยังไงครับ
มันถึงไหนนะ
ลักษณะมวลสารลักษณะของเนื้อลักษณะของ
บอส มันอยู่ไหนนะ
พิมพ์ทรง องค์นี้ผมให้เป็นพระแท้ครับ ผมรองรับด้วยตัวเอง อันนี้ผมรองรับแล้ว ต่อไปผมจะผลักดันทุกคลิป
เย็นเลย
เป็น EP ที่ 8 ใน EP นี้สวัสดีเพื่อนๆเพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ
ประมาณ5 โมง 6 โมงเย็น